รคการเมืองหลายๆพรรคเข้ามาเห็นด้วยเห็นร่วมกันไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยพรรค ไทยสร้างไทยพรรคสามัญชน โอ้วันนี้จริงๆเขาบอกมีเวลาให้ผม10 นาทีครับผมขอโทษนะครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องสรุปจบนิดนึงครับแต่ว่าผมดีใจนะครับที่วันนี้ที่ว่ามีพรรคต่างๆเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับพี่น้อง LGBT กฎหมายฉบับนี้ที่พรรคก้าวไกลดันจะต้องผ่านในสภาแน่นอนเพราะนับเสียงจากวันนี้ที่ทุกท่านมายังไงก็ผ่านครับสุดท้ายครับผมเหลือเวลาน้อยผมขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ร่วมมาต่อสู้
หมดเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค อย่างที่บอกเนาะ มีเวลาให้เท่ากันทุกพรรคนะคะพรรคละ5 นาทีนะคะอยู่ที่คุณจะจัดการเวลานะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าหมดเวลาปุ๊บเรากรี๊ดปั๊บเลย
ใช่
นะคะ
เมื่อกี้นะคะก็เป็นตัวแทนจากพรรคก้าวไกลนะคะ
นะคะ ลำดับต่อไปนะคะต้อนรับนะคะตัวแทนจากพรรค
ไทยสร้างไท
ไทยสร้างไทยค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ นาดาวชัยจิตนะคะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับการทำงานต่อสู้นะคะ เพื่อสิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะ นาดาวสวมหมวกมาแล้วหลายใบค่ะ ตั้งแต่การเป็น NGO นะคะ รัฐบาลชอบด่า NGO ว่าเป็นพวกโง่ไม่ชอบพัฒนาชาตินะคะ จนปัจจุบันนี้นะคะ เป็นนักกฎหมายนะคะทำงานเรื่องสิทธิความหลากหลายทางเพศนะคะ ท่านทราบไหมคะว่าในเวทีทางการเมืองเนี่ยเวลาเราขับเคลื่อนเนี่ย เรามักจะได้ยินคำพูดที่เกี่ยวกับคนอยู่ไม่กี่อย่างใช่ไหมคะ เป็นคนดีหรือเปล่า นะคะ เป็นคนเท่ากันหรือเปล่านะคะ ท่านทราบไหมคะว่าอะไรทำให้เราเป็นคนเท่ากันนะคะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ค่ะ และท่านทราบไหมคะว่า เราวัดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จากอะไรคะ เราวัดความเป็นศักดิ์ศรีมนุษย์จากอะไรคะ จากการใช้กฎหมายฉบับเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไร นะคะ วันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ฟ้าก็ผ่าลงใจกลางประเทศไทยนะคะ ทำลายนะคะทำลายพรอพากันดาที่ประเทศไทยเนี่ยมอบต่อสังคมไทยและชาวโลกมาอย่างยาวนาน ประเทศไทยคือสวรรค์ของความหลากหลายทางเพศปลอมไม่ปลอม ปลอมขนาดนี้นะคะ เลยทำให้เราตัดสินใจว่า หมดเวลาแล้วนะคะ กับการเดินเล่นรอบนอกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ วันนี้ นะคะ ในนามพรรคไทยสร้างไทยค่ะเทยเลยต้องมาสร้างไทย เพราะถ้าเทยไม่สร้างไทยแล้วใครจะมาสร้างให้เรา คำถามต่อมาค่ะ ถามกันจังเลยประเทศไทยมี LGBTIQN+ เท่าไหร่นะคะ ลงทุนสำรวจสำมะโนครัวประชากรให้พวกเราก็ไม่ทำนะคะ ไม่ใส่ใจไม่เอางบประมาณมาดูแลนะคะ แต่มีตัวเลขประเมินคร่าวๆว่าจากคนที่เปิดเผยตัวตนนะคะ มีราวๆ 5% ของประชากรทั้งหมด หมายความว่า 5 ล้านคนนะคะ วันนี้พวกเราเป็นหนึ่งใน 5 ล้านคนที่ยืนอยู่ที่นี่ค่ะกลางใจกลางสี่แยกราชประสงค์ ใน 5 ล้านคนนี้นะคะ พวกเราก็มีความไม่แตกต่างจาก สภาพสังคมของประชากรทั่วไป มี 1% ค่ะ ที่เข้าถึงโอกาส เข้าถึงอภิสิทธิ์เป็นคนรวยมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้าน แล้วก็มีพวกเราที่เป็นชนชั้นกลางนะคะ เป็นคนชั้นกรรมกร เป็นพนักงานบริการทางเพศ เป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นกะหรี่นะคะ แต่ว่า 99% พัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชาติมากมายมหาศาลเหลือเกิน ไม่ว่าวันนี้ 5 ล้านคนที่เปิดเผยตัวตนนะคะ จะเข้าถึงโอกาสความเสมอภาคมากขนาดไหนก็ตามนะคะ 1% และ 99% มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะ เป็นพลเมืองชั้นสองค่ะ เพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงสิทธิความเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายได้นะคะ วันนี้ไทยสร้างไทยมาเนี่ยคงไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ว่าเราปักธงเรื่องสมรสเท่าเทียมนะคะ เราจะมาบอกให้ฟังว่านะคะ ในฐานะที่ไปยืนใจกลางสี่แยกราชประสงค์นะคะ พื้นที่เศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ number one มาโดยตลอดนะแต่รัฐบาลบอกว่าไม่จำเป็นต้องได้สมรสเท่าเทียมนะคะเพียงพอแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมมันไม่พอนะคะ ขออาศัยพื้นที่ใจกลางด้านเศรษฐกิจ